ติดตามตั้งแต่
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ยังไม่บวชชีตั้งแต่อยู่กกอก
อยู่กับ adisornfamily ครับโอ้แม่ชีมา
ค่ะ ใช่
ฮะ
ตั้งแต่อยู่กกอกกกอกไปสี่ห้าครั้งแล้วนะ
โอ
พอ้ ดีก็ลุงพลก็เจอตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นเวทีนั่นแหละ
แม่ชีติดตามเมเดย์นะครับ
ทีนี้แม่ชีก็มามาซื้อกับข้าวเข้าวัดก็เลย อยู่ใกล้ๆค่ะวัดวัดหลวงพ่อสมภพวัดหลวงพ่อสมภพที่ทำ
อ๋อ
เอาอีสานกับผู้เรื่องอยู่ดอกค่ะ
ตะกร้า ค่ะ
อยู่วัดไตรสิกขา
อ๋อบ่าวนุรู้จัก
ก็เลยก็เลยมาซื้อกับข้าวเข้าวัดเพิ่นแม่เพิ่นเลยอยากเห็นลุงพลก็เลยนั่นเด้
วัดไตรสิกขา อืม
โอ้ยลุงพลเฮ้ยแม่ที่อยากเห็น
แม่นอยู่บ่เปิดออกหมวกเอากันน่ะ
อัน
FC อยากเห็นนะครับ
นั่นเด้บ่นั่นนี่คุณนั่นเด้ลุงพล
แม่ชี
อันนี้บ่แม่นลุงพลเด้เนี่ย
นี่ครับ อันนี้ผมแม่ลุงพลครับ อันนี้ลุงหนิงครับ ลุงหนิง
นี่สวัสดีค่ะ
อันนั้นป้าแตนอันนั้นป้า
ครับลุง
อ๋อ
แตน
ใส่
นี่นี่ครับ
โอ้ยแม่
สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ
เห็นตัวจริงแล้ววาดนี่
วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมานะครับ
ตะกี้เห็นแต่อยู่โทรทัศน์
อ่า
อันลุงพลอันดินจักไรก่อนค่ะ
ของผมแปดครับ
อ๋อ
ของ
วัดไตรสิกขาเนาะ
พี่หนิงแปดครับ นี่เดี๋ยวเจ้าของเขาเนี่ย
อ๋อแสดงว่าซื้อกันคนละครึ่ง
มา
ครับ
ครับ
จะเป็นไร่นาสวนผสมป่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าไอเดียลุงพลก็เยี่ยมเนาะ
ครับ
เพราะว่าเห็นลาน
ขับอยู่หนาทางยางอยู่เลย
พอดี ต่อไปเราจะทำยังไงพญานาคคะ
นี่ไอ้ไอ้ไอ้
ก็ทำให้สำเร็จก่อนครับ
คือคือเอาช่างมาต่อกันหรือยังไงแม่แม่แม่ชีไม่เข้าใจ
ครับ ครับ ก็ต้องให้ช่างมาต่อให้เรียบร้อย
อ๋อแล้วก็ทาสี
ครับ แล้วก็พ่นสี
ถนนยางดีบ่นี่
เป็นเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เนาะค่ะเนาะ
ถ้าขุดแดงเลย
ครับ สีแดงครับ
คักอยู่เนาะ
พูดแดงว่าเป็นหยัง
เออถ้าขุดแดงว่าซาเห็นของผู้ขานี่แตะโป้สุดแดงเปิดเจอขึ้นเอาไปจำนองใส่ก็ได้ว่าซั่น
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าเพราะว่ากกอกนี่เป็นสปกนะคะเนาะ
กกอกเป็นที่อ่าอุทยานแห่งชาติครับ
อ๋อค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูผายน
อืม
เทือกเขาภูพานน้อย
เราเราครอบครองไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันเป็นที่ของหลวงครับ
เอ้าทำไม
ดูแลและกรมป่าไม้
แต่เราทำไมสร้างบ้านได้เหรอคะ
มันก็มีหมู่บ้านชุมชนในป่าครับ
เออหมู่บ้านต่างอะไรแต่เขาเจ้ามาอยู่แต่ดึกดำบรรพ์แล้วแต่มันมีหยัง
อ๋อแต่ แต่เราโอนเราโอนอะไรไม่ได้เนาะ
ก็คืออยู่ทำกินได้ครับทำสวนมันอะไรอยู่ได้
อ๋อ ก็เลยย้าย
ครับแต่ลุกป่าไม่ได้
แต่ว่าพ่อของลุงพลอยู่อยู่วังเยี่ยมเนาะ
ครับบ้านจริงๆผมอยู่วังเยี่ยมครับ
อันนี้บ้านอีหยังซั่นนี่
อันจำปาดงวังเยี่ยมอยู่ใกล้ๆวัดเราที่มีเอ่อช้างสามหัวน่ะนะ
ทำงานทำงาน
อ๋ออันนั้นโนนสามเสียนวังเยี่ยมก่อนถึงโนนสามเสียนครับ
ค่ะค่ะโนนสาม
หมดเลยขี้ลืมกดบ่
ค่ะที่เราเดินธุดงค์ผ่าน
บ่บันโนนสามเสียนแหมสร้างสามหัวนะ
แล้วก็มาวัง
เข้าไปกับบันโนน
สาม
เยี่ยม
จำปาหอมแล้วก็โนนทับสร้างโนนสามเสียนครับ
เศียร
ค่ะ
อ๋ออันนั้นโนนทับท่ามันก็เลยบ้านเฮาอีก
ค่ะโนนทับช้าง
แม่นก็เลยกันไปเลยปลาทองกันไป
อ๋อ
โคกล่องวังเยี่ยมบะทองนนจำปาหอมนนทับช้างบ้านแพทย์บ้านตาด
โอแมนค่ะ บ้านตาดแล้วก็
แต่สามแยก
บ้านตาดแล้วก็บ้านบ้านฝางแล้วก็วัด
บ้านสามแยกพัฒนา บ้านดงอีดอย
โอ้โอ้โห
บรรดาดเลี้ยวซ้ายบ้านฝาง
ออกบ้านน้องแสงครับหอยแสง
โอ้ลุงลุงพลรู้จักพื้นที่แถวนั้นชัดเลย
กับบ้านผมครับ
คนบ้าน
บ้านเกิด
เนาะบ้านพื้นที่จำ
ครับบ้านผมก็จำได้เบิดแล้วแถวนั้น
จำบัดเลย
ค่ะ อัน
วัดใหญ่เลยวัดอาจารย์สมภพ
เมื่อใดว่างก็ไปไป ปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะ
อยู่ที่ไหนครับ
วัดหลวงพ่อสมภพ
เอาอยู่
พระ
บ้าน
สิบ
อาจารย์สมภพบ่ครับ
ตาด
ค่ะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เด้รถเพิ่น
วันบูรพาจารย์
ไต่สิขา
ที่วัดพระอาจารย์สมภพบ่ครับ
อืม
ค่ะค่ะแม่ที่มาจาก
วัดพระอาจารย์สมภพ
ค่ะ ก็เลย มามามาบอก
นู่น ดัง
อาจารย์
บานุ
ลือ
มาบอกบุญไปปฏิบัติธรรมด้วยกันค่ะ
เพิ่น
อืม
พระดัง
พระนักเทศน์
พระอาจารย์สมภพเป็นพระนักเทศน์เมื่อก่อนก็ดูเทปพระอาจารย์น่ะสมัยเด็ก
พักกัน
ไม่ได้คนเดียว
มันใหญ่มากพี่แล้วหรือว่าหรือว่า
ๆอ่ามาผมก็มาออกบ้านเลขที่อยู่นี่ครับ มาออกบ้านเลขที่ที่จำปาดงเหนือเนี่ยแหละครับเพราะที่ตรงนี้อยู่บ้านจำปาดงเหนือ
บ้านก็ยังอยู่พุ่นแต่บ้านเดิมที่อันนั้น
ขายบอกค่ะที่ที่กกอกลุงพลขาย
กุ๊ก ก็ยังเป็นที่ของป้าแตนอยู่ครับ
อ๋อบ้านอยู่เป็นบ้านของป้าแตน
บ้าน ของป้าแตน
แต่ว่าไม่ไม่ได้อยู่แล้วลูกก็มามัธยมมานอน
ย้ายมาเรียนที่นี่ครับ
อ๋อ
แต่บ้านเลขที่ 79 ก็ยังคงอยู่
แม่แม่แตนก็ขายถ้าจะได้ไม่ห่วงเนาะ
โอ้ก็ไม่ได้
ขายก็ไว้สิซื้อ
ไม่แล้วเราจะไปอยู่ทำไมเราย้ายมา
เข้าขึ้นเข้าก็ขึ้นหอดอยู่เนาะบ้านค้นโลนใส่ไฟแห้งสร้างไว้แล้วมันก็ค้นกันโลนใส่
อ๋ออันนี้เป็นแลนด์มาร์คทำนา
หอด แม่ มันก็ขายไม่ได้
ก็ยังอยู่ครับอยู่นั่นแหละ
เออก็ต้อง
บ้านหลังเดียวมันเป็นพื้นที่ไม่เยอะครับ
เอาไว้ ให้ลูกให้หลานอยู่
พื้นที่แค่สามงานเองอย่างนั้นเพราะว่าไร
อันนั้นบ้านปู่อ๋อไม่ใช่บ้านปู่บ้านตา
บ้านตาชาญครับ
ตาชาญ
น้องดาวตาชาญ
นอกจากว่าเออ
อันนี้ของยูทูบเบอร์นะขอเนาะที่เราเห็น
มันเพิ่ม
ใช่ครับ
เพิ่มผักครับมอง
เพิ่งพัก
อยู่มองกินของยูทูบเบอร์ครับ
แต่ว่าบ้านบ้านลุงพลอยู่ตรงไหนทำไมไม่ไม่เห็น
บ่มีครับ
ไม่เห็นบ้านชั้นเดียวที่ที่ที่รับส่ง
บ่มีครับ
เช่าอยู่
เงื่อนอ้ายเหรอครับเงื่อนพี่ชายเนี่ยเดี๋ยวลูกชายคนร้านผมแล้วลุงเสือครับที่ผมไปอยู่ตอนเนี้ย
ลุงพลก็มาทำบ้านตรงนี้
ลง
ก็ยังบ่มีวี่แววจะมีบ้านผมครับแต่ตอนนี้ก็ยังปรับสถานที่อยู่ครับ
มาหอด
แล้วที่ตั้งหมองใด
อ๋อขออะไรไฟฟ้าก็ขอแล้ว
ครับก็เดี๋ยวขอไฟฟ้าเขามา
ไฟฟ้าเขาที่อยู่แซงก็อยู่ได้
แต่แต่ก็ทำเลดีคือติดถนนเลยไม่ต้องไปแยกนะนะ
ครับ ก็เชื่อมถนนกับขออนุญาตกรมทางหลวงแล้วครับ เรียบร้อย
ถนนเข้าที่ไปนี้ไปถึงไปถึงที่ไปที่ไหน
อ่าไปใส่แล้วเนาะบัดนี้เนาะเจ้าของพื้นที่มันเสียออสรู้จักบ่ครับไปทางใดครับเสียออส
ไปห้วยน้ำเที่ยงครับแม่ไปข้ามตะกาครับ
อ๋อคำ
มาน้ำเที่ยงครับตะกร้าบ้านม่วง อีกหน่อยเพิ่นบอกว่าทางเสร็จเนี่ยเขาจะมาทำถนนหลักที่ไปบ้านม่วง
อ๋อ
เพราะเส้นโน้นก็ว่าสะพานมันทรุดบ่อย
อำเภอบ้านม่วง
อันนี้เพิ่นเล่าสู่ฟังครับอันนี้ผมก็บ่ได้ไปเห็น
ค่ะค่ะอ๋อเอาวันนี้ดีใจแล้วล่ะมาเห็นแล้ว
ครับ
ลมยังพัดมาเนาะครับ
ค่ะก็โอ้ก็คือ
ลมอีหยังเลย
คุณแม่มาซื้อๆบ่มีของดีป่ะครับ
เราเราก็คิดว่าลุงพลเป็นคนดีแล้วก็ด้วยบุญกุศลแห่งความดี
เดี๋ยวออสถามหาของดีแล้วนะครับตอนนี้
ก็เลยสะท้อนให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต
อืม
ไอ้ตะเกียบอยู่มุกดาหารเนาะแม่ซี่บ่ได้บอกเดี๋ยวนี้มาโลดนี่
อืม
เอ้า
ไม่โยมพี่คนหนึ่งอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ
เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอ่อแม่ชีพาไปบ้านลุงพลหน่อยนะที่แห่งใหม่ติดตามอยู่ข้าข้าสนุกเดี๋ยวโยมพี่จะมาแล้วจะมามาหาเออเดี๋ยวจะไป survey ทาง
ปักหมุดมาได้เลยครับวังปู่ปาริจิต
พอสำเร็จแล้วก็จะ
ปักหมุดมาวังปู่ปริจิตรนาลุงพลก็จะมาถึงนี่เลยครับ
โอ้แต่ดีพื้นที่กว้างมาก เป็น
อยู่วัดพระอาจารย์สมภพเพิ่นปฏิบัติธรรมจังใดครับ วันศีลน้อยศีลใหญ่หรือว่าทุกทุกมื้อ
ไม่เพ่นเพ่นจะมีคนมาจากกรุงเทพทุกวัน
อ๋อ
เรารับหมด แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
สลึงหนึ่งไม่มีก็มาอยู่ได้ ตีสองลุกตีสองค่ะ
อืม
ปฏิบัติธรรมพอ
แม่ชีก็มาบอกบุญลุงพลนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
ที่วัดจะมีงานบุญนะครับ
อาจารย์พลก็คือกันครับ ปฏิบัติคือกัน
แต่หนักหน่อยคือตื่นดึกตีสอง
ผมไปอยู่งานผมก็ถือสิบแปดก็ถือตีสองครับตีสี่ก็สวดมนต์
ค่ะสาธุสาธุ
ครับ
แต่ก็
ผมก็ไปถือได้หามือ
อ๋อค่ะแต่ว่าวันที่สิบสามนะวันบุรพาจารย์ยูทูบเบอร์อยากไป
สิบสามนะ
สิบสามเดือนนี้ป่ะครับ
สิบสามสิงหาเราเราเราคิดว่าเป็นวันแม่เลยนับแต่วันแม่
13 อ๋อ
ค่ะญาติโยมก็จะมาเยอะมาปฏิบัติธรรมค่าใช้จ่ายไม่มีสักบาทค่ะ
ห้องน้ำห้อง
ห้องน้ำห้องอะไรก็มีเรียบร้อย อาหารก็มีญาติโยมค่ะถ้างั้นเราก็ไม่รบกวนเนาะแล้วก็จะกลับวัดแล้วค่ะ
ถวายน้
ถวายน้ำ
อ๋อค่ะค่ะ
น้ำหน่อยครับ
แม่ชีจะกลับแล้วน้ำยังมาไม่ถึงเลย
นั่งนั่งก่อนก็ได้ครับ
สามขวด
คิดกันไม่ได้คิดเลยเลยสามมาเนรหน่อย
นี่
อันมั่นนี่ก็ของลุงพ่นบอกค่ะ
ตัวใดครับประแมนครับ
อ๋อ
ของผมแค่ถนนสาธารณะเส้นนี้ครับ ตัดไปถึงสวนยางข้างหลังครับ
ดูลักษณะคน
ทางนี้ก็อ้อมมานี่ครับ
งามขำเขาเรียกคนงามขำเออ
คำแล้วจนดำ
มองมันเผินๆที่ขี้เลดูสิดิ
แต่ว่าลุงพลอยู่ว่านอนเนาะคน
ไม่บ่ได้เว้าบ่ได้ย่องบ่ได้หยังเด้อเว้าใส่ตรงๆเลย คนนี่เบิ่งเบิ่งซ้ำหนึงขี้ลายขี้ลายนี่มันเวลาแกยิ้มออกเว้าออกนี่
สง่างาม เป็นคนสง่างาม
เป็นคนงามขำสุดๆ หายากร้อยคนไม่มีเพียงจริงเนี่ยแต่นี่เด้ เวลาเราหิวเห็นไหมนะฟันแล้วก็จีสอบกันรับกับปากเราคนงามขำงามเลย
งามน้ำงามน้ำใจข้างในก็เลย
ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพื่อนเพื่อนๆมีขี้ลายขี้ลาย
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ แม่ชีก็มามาชวนไปทำบุญที่วัดนะครับ ผมวันที่ 13 สิงหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
บ่แม่นย่องแม่นบ่แม่นอะไรได้เว้าความจริง.